ก๋วยเตี๋ยวคลุกซอสหม่าล่าได้แล้วนะคะ
หืมน่ากินมากเลยค่ะ งั้น พวกเราทานนะคะ
เดี๋ยวก่อนทานเนี่ยแม่ค้าขอเตือนก่อนนะคะว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันเผ็ดมากเลยค่ะ
นี่คุณพวกเราอะชอบกินเผ็ดงั้นเราไม่มาร้านนี้หรอกค่ะ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
เอาหมูชิ้นหนึ่ง
ถ้าอร่อยเนี่ยวันหลังมาทานอีกนะคะพอดีว่าฉันเพิ่งมาเปิดร้านแถวนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
แหม ทำครอบครัวคนอื่นเขาพังเนี่ยยังมีหน้ามาเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่อีกเหรอ
คุณ
ใช่ ฉันเมียหลวงของผู้ชายที่เธอไปแย่งมาไง
อะไรคะเนี่ย นี่แม่ค้าไปแย่งสามีชาวบ้านเหรอคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะคือว่า
ใช่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้เป็นเมียน้อยของสามีฉันพวกคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ย ยังจะอุดหนุนนางเมียน้อยที่ชอบแย่งสามีคนอื่นอีกไหม
เสียดายนะคะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อย แต่คุณไม่น่าไปแย่งสามีเขาเลยนะคะ ไปกันเถอะคิม
เดี๋ยวก่อน นั่นน่ะสิ ผู้ชายมีตั้งมากมาย ทำไมต้องไปยุ่งกับคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วด้วย ฉันละเกียดคนประเภทนี้จริงๆ
ลูกค้าคะลูกค้าฟังฉันก่อนสิคะ
พวกเราไม่ฟังอะไรทั้งนั้นนะคะ ไปกันเถอะคิม ไป
สมน้ำหน้า เมียน้อยอย่างแกเนี่ยต้องไม่มีที่ยืนในสังคม จำไว้
พี่คะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมคะ สวัสดีค่ะรับก๋วยเตี๋ยวไหมคะ
รับแม่ค้าได้ไหมจ๊ะ
ลูกค้าคะลูกค้าพูดแบบนี้ได้ไงคะลูกค้ามีลูกมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มีแล้วไงเหรอ นึกว่าแม่ค้าไม่ติดซะอีก ก็เห็นคนเขาลือกันว่าแม่ค้าชอบยุ่งกับคนมีลูกมีเมียแล้วไม่ใช่เหรอ จะว่าไป แม่ค้าก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ผมไม่ติดนะถ้าจะมาเป็นกิ๊กผม
ถ้าจะมาพูดแบบนี้กลับไปดีกว่านะคะถ้าลูกกับเมียคุณมาได้ยินเขาจะรู้สึกยังไงเขาจะเสียใจแค่ไหนคะ
แหมไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีมีศีลธรรมหรอกครับ ตัวเองก็เคยทำมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าคุณไม่รู้อะไรอย่ามาพูดดีกว่านะคะความจริงมันมีมากกว่าที่คุณรู้อีก จะไปไหนก็ไปเลยนะไม่งั้นอ่ะ ฉันสาดด้วยน้ำร้อนแน่ไป
แหมทำเป็นดุจังแค่หยอกแค่นี้เองไปก็ได้จ้ะ
อดทนไว้ยายบิว แกพลาดเองอ่ะ แกก็ต้องยอมรับผลของมัน เฮ้ย ลูกค้าหายไปไหนกันหมดอ่ะ ป่านเนี้ย เขาคงเกลียดเรากันทั้งซอยแล้วมั้ง
นี่แน่
เฮ้ย อะไรอะคะหยุดนะคะหยุดนะคะ
นี่แน่ นางเมียน้อย
อย่านะคะ
สมควรโดนแบบนี้
เฮ้ย นี่มันอะไรกันนะคะ
มีคนไปบอกฉันว่าแกอ่อยพี่ดับเบิลผัวฉันเหรอ แกคิดจะแย่งผัวฉันไปคนใช่ไหม
ไม่ใช่นะคะ สามีของคุณอะเป็นคนเข้ามาคุยกับฉันเอง
ไม่จริงผัวฉันไม่ใช่คนแบบนั้นเธอโกหก
เฮ้ย หยุดนะคะ
นี่ คนอย่างแกมันไม่สมควรอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นอ่ะไม่งั้นแกก็จะเที่ยวไปแย่งผัวชาวบ้านเขาอีก ออกไปเลยนะ
โอ๊ย หยุดนะคะ
นี่แน่
โอ๊ย พวกคุณฟังฉันก่อนสิคะ
นี่พวกเราไม่ฟังอะไรทั้งนั้น นี่ถ้าพรุ่งนี้ฉันยังเห็นแกขายของอยู่ที่นะ
โอ๊ย
เจอดีแน่ ไปพวกเรากลับ
โอ๊ย
นี่แถมให้อีกไหม
โอ๊ย คุณมาทำไมที่นี่อีกคะ
ก็มันดูน้ำหน้านางเมียน้อยตอนที่มันได้รับผลกรรมมาสิ โดนขนาดนี้แล้วเนี่ยเป็นฉันน่ะปิดร้านหนีไปแล้ว
ฉันไม่หนีไปไหนทั้งนั้นค่ะ ฉันจะขายของที่นี่ต่อ ไม่ว่าอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
นี่ เธอบ้าไปแล้วเหรอชาวบ้านเนี่ยเขาเกลียดขี้หน้าเธอขนาดนี้แล้วเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะ ฉันกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ คนที่พลาดไปเป็นเมียน้อยคนอื่น ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ย ยังไงก็ถูกมองไม่ดีอยู่ดี ฉันคงทำได้แค่ ก้มหน้ารับกรรมก็แค่นั้นนะคะ
ทำมาเป็นพูดให้ตัวเองดูน่าสงสาร ฉันต่างหากที่น่าสงสาร
คุณก็น่าจะรู้ดีนะคะ ว่าสามีของคุณอ่ะ ก็หลอกฉันเหมือนกัน ฉันรู้นะคะว่าคุณโกรธฉัน แต่คุณทำอะไรสามีของคุณบ้างคะนอกจากมาตามรังควานฉันแบบเนี้ย
เนี่ย เธอไม่ได้มาอยู่ในจุดที่จะมาสั่งสอนฉันได้นะ ฉันรู้ว่าสามีของฉันมันไม่ดี แต่ถ้าเกิดว่าชะนีแบบเธอไม่มาอ่อยเนี่ย มันก็ไม่มาเล่นด้วยหรอก
ถ้าสามีของคุณดีจริง ต่อให้ชะนีเป็นร้อยเป็นพันมาอ่อยเขาก็ไม่เล่นด้วยค่ะ แต่ถ้าสามีของคุณไม่ดีต่อให้คุณขังเขาไว้ในกรงเขาก็นอกใจคุณได้คุณมาตามรังควานฉันแบบเนี้ย แต่คุณเลิกกับสามีของคุณไม่ได้ทั้งๆที่คุณรู้อยู่แล้วอะว่าสามีของคุณเป็นคนก่อ คุณควรแยกแยะนะคะว่าคนที่คุณควรไปจัดการคือสามีของคุณไม่ใช่ฉัน เพราะการที่คุณมาแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุแบบเนี้ย คุณก็ต้องแก้มันตลอดไปค่ะ
แล้วทำไมเธอไม่บอกลูกค้าพวกนั้นไปล่ะ ว่าเธออ่ะไม่ได้ตั้งใจแย่งสามีชาวบ้านปล่อยให้พวกเขาเข้าใจผิด แล้วก็ให้เขาเอาผักมาปาใส่เธอแบบนี้ได้ไงอ่ะ
ก็นั่นมันเป็นความต้องการของคุณไม่ใช่เหรอคะ คุณต้องการเห็นฉันล้ม เพราะว่าคุณโกรธฉัน ที่ฉันไปทำให้ชีวิตคู่ของคุณพัง จริงอยู่ค่ะ ที่ฉันไม่ได้ตั้งใจอะแต่ยังไงฉันก็ผิดอยู่ดี ฉันถือซะว่า ฉันชดใช้ให้คุณแล้วกันนะคะ เราจะได้ไม่ต้องมีเวรกรรมต่อกัน
นี่แกยังไม่ไปอีกเหรอ ในเมื่อไล่กันดีๆแล้วไม่ยอมไป มันก็ต้องไล่ด้วยน้ำเน่าๆแบบนี้แหละ
หยุดก่อนค่ะ
อ้าวคุณเมียหลวง คุณจะมาห้ามทำไมคะ พวกเรากำลังจะจัดการนางคนนี้ให้คุณอยู่พอดี
อย่าไปทำเขาเลยนะคะ ผู้หญิงคนนี้เขาไม่ได้ผิดอะไรค่ะ
อ้าว
อ้าว
ฉันไปหย่ามาแล้วนะคะ จริงอย่างที่คุณพูด คนที่ผิดอ่ะ ก็คือสามีของฉันต่างหากที่ไม่รู้จักพอ ฉันควรจะตัดเขาออกจากชีวิตฉันตั้งนานแล้ว ดีกว่ามาตามรังควานเธอ พวกคุณคะ ฉันขอโทษนะคะ ผู้หญิงคนนี้เคยเป็นเมียน้อยของสามีฉันก็จริง แต่ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ เธอโดนหลอก เธอไม่รู้มาก่อนว่าสามีของฉันอะมีเมียอยู่แล้ว
อ้าว แบบนี้ก็แสดงว่า พวกเราเข้าใจผิดเหรอคะ พวกเราทั้งด่าทั้งปาผักใส่ แถมยังไล่ให้คุณไปที่อื่นอีกอ่ะ ฉันขอโทษนะคะ
ฉันก็ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พวกคุณทำไปด้วยความไม่รู้อะ เรื่องแบบเนี้ยไม่มีผู้หญิงคนไหนอยู่นิ่งเฉยหรอกค่ะ ฉันเข้าใจ
ฉันขอโทษคุณสองคนด้วยนะคะ ที่ทำให้เข้าใจผู้หญิงคนนี้ผิดอ่ะ บิล ถ้าอย่างนั้นวันนี้ฉันขออุดหนุนก๋วยเตี๋ยวเธอด้วยนะ ของฉันเนี่ยเอาหนึ่งชาม แล้วก็ทำเผื่อคุณผู้หญิงสองคนนี้ด้วย
ตายจริง คุณเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวพวกเราเหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ ฝากคุณสองคนเนี่ยบอกคนในหมู่บ้านด้วยนะคะ ว่าวันนี้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทานฟรี มีโปรโมชั่นทานฟรีค่ะ
คุณแอน
เดี๋ยวฉันเหมาให้คนในหมู่บ้านนี้เอง ถือซะว่าเป็นการไถ่โทษนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ฉันขอโทษนะบิว แล้วฉันเนี่ยก็ต้องขอบคุณคุณด้วย ที่ช่วยเตือนสติฉัน ก่อนที่ฉันเนี่ยจะทำลายชีวิตคุณไปมากกว่านี้
ยายจ๋า หนูอยากกินชาบู
สวัสดีจ้าคุณยาย ลองกินชาบูร้านเราไหมครับ เพิ่งเปิดใหม่อ่ะ มีโปรโมชั่นลด 50%ด้วยนะครับ จาก 600เนี่ยเหลือแค่ 300 เอง
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ทอฝัน วันนี้เรากินไม่ได้หรอกลูก เราขายผักได้แค่120 บาทเอง ยังไม่พอค่าชาบูเลย
แต่เรายังไม่เคยกินชาบูสักครั้งในชีวิตเลยนะจ๊ะยาย
ยายก็อยากกินเหมือนกัน แต่วันนี้ตังเราไม่พอ ถ้าอยากกินน่ะ ต้องเก็บตังก่อน
โอ้ อุตส่าห์ลดตั้ง 50%แท้ๆยังไม่มีตังค์ซื้อกินเลย
ลดเหลือ300ทอฝัน เอาอย่างนี้ งั้นเรามาเก็บตังค์วันละ60 บาท ครบ5 วันก็ได้300พอค่าชาบูพอดีเลย เอาไหม
เอาจ้ะยาย อย่างนั้นเราเริ่มเก็บตังค์ตั้งแต่วันนี้เลยนะจ๊ะ
ได้สิ ทอฝันต้องมาช่วยยายขายผักทุกวันเลยนะ จะได้ขายได้เยอะๆ และจะได้เก็บวันละ60 บาท มากินชาบู
ได้จ้ะ พี่คะ อย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราค่อยกลับมากินใหม่นะคะ
ได้เลยจ้ะ มาให้ทันล่ะ
ค่ะ ยายจ๊ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบไปเก็บผักเตรียมขายพรุ่งนี้กันดีกว่า
จ้ะ
ยายจ๊ะ พรุ่งนี้เราจะขายได้กี่บาทแล้วจ๊ะ
ถ้าขายหมดน่ะ ก็น่าจะได้สัก100-200นะ ถ้าหักค่ากับข้าวแล้ว ก็น่าจะมีเหลือเก็บอยู่นะ
ถ้างั้นเรากินประหยัดประหยัดดีไหมจ๊ะยาย เราจะได้มีเงินเก็บวันละ60 บาท ตามที่ตั้งใจเอาไว้
ดูท่าเองจะอยากกินชาบูมากสินะ
ใช่จ้ะ เห็นเพื่อนบอกว่าชาบูที่นั่นอร่อยมาก หนูก็เลยอยากพายายไปกินด้วย
ถ้างั้นเองก็รีบรดน้ำแล้วมาช่วยยายเก็บผัก
จ้า
จ้ะ ผักจ้า ผักสดๆจากสวนจ้า
ผักจ้า สดๆเลยนะจ๊ะ พี่คนสวย ซื้อผักไหมคะ
แหมชมว่าพี่สวยขนาดเนี้ยก็ต้องซื้อแล้วล่ะจ้าต้นหอมผักชีขายยังไงจ๊ะ
มัดละ5 บาทค่ะ แล้วพี่จะเอากี่มัดล่ะคะ
งั้นพี่เอาสี่มาแล้วกัน20ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หยิบให้เขาลูก อ่ะ เอาถุงนี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
นี่จ้ะยาย แบ่งกันนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรทอฝัน เอ็งกินเถอะ เดี๋ยวเอ็งไม่อิ่ม
อดก็อดด้วยกัน อิ่มก็อิ่มด้วยกันสิจ๊ะยาย เดี๋ยวเราทนกินแบบนี้ไปอีก3 วันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวก็จะได้กินชาบูแล้ว
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเก็บตำลึงกับผักบุ้งไปขายด้วยดีไหม ยายเห็นที่รั้วท้ายซอยน่ะ มีตำลึงแล้วก็มีผักบุ้งด้วย
ได้เลยจ้ะยาย
จ้ะงั้นกินข้าวกัน
กินเยอะๆนะจ๊ะ
จ้าจ้าหนูอะกินเยอะๆหนูจะได้อิ่ม
ชัยโย ยาย หนูเก็บเงินครบแล้ว เราไปกินชาบูกันเถอะ
ไป ไปสิไป โอ้ยโอ้
ยาย ยาย ยายเป็นอะไรอะยาย ยาย ยายเป็นอะไรอะยาย ยาย ยายเป็นอะไรอะยาย ยาย
ทำไมยังไม่มาอีกนะเนี่ย สงสัยเก็บเงินยังไม่ครบแน่เลย
เออเบ เดี๋ยวนายอ่ะช่วยเอาป้ายเนี่ยแปะทับป้ายเก่าหน่อยนะ
ป้ายอะไรเหรอครับ เออหัวหน้าครับ หัวหน้าจะปรับราคาขึ้นแล้วเหรอครับเนี่ย
ก็ใช่อ่ะสิเราขายชุดละ300มาหลายวันแล้วนะ ทำไมหรอ
เออคือว่า ไม่มีอะไรหรอกครับ
ยาย
ทอฝัน ยายเป็นอะไรไปเหรอ
คุณยายร่างกายอ่อนเพลียนิดหน่อยนะคะ โชคดีนะคะที่ไม่ได้เป็นอะไรมาก เดี๋ยวให้น้ำเกลือหมดขวดก็กลับบ้านได้แล้วค่ะ
ทอฝัน ยายขอโทษนะ อุตส่าห์จะไปกินชาบูกันแท้ๆเลย
ไม่เป็นไรจ้ะยาย ยังไง ยายก็สำคัญกับหนูมากกว่าชาบูอยู่แล้ว ไว้เดี๋ยวยายหาย เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วก็ค่อยไปกินชาบูกันก็ได้
จ้ะ ทอฝัน ชาบูมันขึ้นราคาเป็น600แล้ว
นี่เรามาไม่ทันแล้วเหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ มาทานชาบูเหรอคะ แล้วน้องร้องไห้ทำไมอะคะ
หนูกินชาบูไม่ได้แล้วหนูมีตังค์อยู่แค่300 บาทอะแต่ชาบูมันขึ้นราคาแล้วอะ อุตส่าห์เก็บเงินได้แล้วแท้ๆ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าเพิ่งปรับราคาขึ้นเมื่อวานนะคะ
ทอฝัน ยายขอโทษนะ เป็นเพราะยายแท้ๆเลย ถ้าเมื่อวานยายไม่เป็นลมเข้าโรงพยาบาลไปก่อน ป่านนี้เราก็ได้กินชาบูแล้ว
อ๋อสวัสดีครับคุณยาย ว่าไงตัวเล็ก
เบ นี่นายรู้จักคุณยายกับน้องด้วยเหรอ
อ๋อ รู้จักครับ เมื่อ5 วันก่อนเนี่ย คุณยายกับน้องเขาอยากกินชาบูมากเลย แต่ว่าตังค์ไม่พอครับ พอคุณยายเขาเห็นป้ายว่ามันลด 50%เนี่ย เขาก็เลยพาน้องกลับบ้านไปเก็บตังค์วัน60 บาท พอครบ300เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะกลับมากินนะครับ
แต่ตอนนี้ไม่ทันแล้ว
ใครบอกว่าไม่ทันล่ะคะ สำหรับคุณยายกับน้องเนี่ย หนูลดให้ 75% เลยค่ะ
นี่พี่พูดจริงเหรอคะ
จริงสิ เดี๋ยวเชิญข้างในเลยนะคะ เบ นายช่วยเตรียมชาบูชุดที่ใหญ่ที่สุดดีที่สุดให้ลูกค้าเลยนะ
ได้เลยครับ
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณจริงๆเลย
ยินดีค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ
ชาบูมาแล้วครับ
ทานให้อร่อยนะคะ ทำไมไม่ทานล่ะคะ
เออ ยายกับหลานเพิ่งจะกินชาบูเป็นครั้งแรกอะจ้ะ ยายไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงกันนะ
อ๋อ หนูก็นึกว่าเรื่องอะไร มาค่ะ เดี๋ยวหนูลวกให้นะคะ
หัวหน้าครับทำไมหัวหน้าถึงลดราคาให้กับคุณยายแล้วก็น้องถึงขนาดนี้ล่ะครับ
ก็คุณยายกับน้องอ่ะ อุตส่าห์เก็บเงินตั้งหลายวันกว่าจะมีเงินมากินชาบู นี่ถ้าฉันไม่ลดให้ ฉันก็ใจร้ายเกินไปแล้ว
หัวหน้าครับแต่นี้มันตั้ง 75% เลยนะครับ หัวหน้าแทบจะไม่ได้กำไรเลยนะครับ แบบนี้เนี่ยเกือบขาดทุนด้วยซ้ำ
บางครั้งอ่ะ การที่เราได้เติมเต็มความสุขให้กับคนอื่นอ่ะ มันไม่ต้องหวังกำไรหรอกนะ ฉันเชื่อว่าความใจดีอ่ะไม่มีวันขาดทุนแน่นอน